เดินเวทมาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มา north west มา north เดินขึ้น north เดินขึ้น north มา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 เดินขึ้น north ผม fake ก่อนผม fake ก่อนเดินขึ้น north มารอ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  engage east ใน engage south ใน5 4 3 engage south มาตัวเดียวตัวเดียวกันแล้ว
กระทายในเราอ่ะกระทายในเราอ่ะ
เอาให้ตายดิเรา demon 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 เดิน west มาเดิน west มาอย่าถอยอย่าถอยเดิน west มา OC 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 เดิน west มาเดิน west มาผมคาจูให้ผมคาจูให้เดิน west มา spread ออก spread ออกผมคาจูให้รับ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  หน่อยรับหน่อยรับหน่อย spread ออก spread ออก spread ไว้ spread ไว้ spread ไว้รอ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  spread ออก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 มาเล่นซาเวสหน่อยมาเล่นซาเวสหน่อยรอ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 แล้วมอง north north engage north ใน5 4 3 engage north north สวยสวยสวย spread ออก spread ออกอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย spread ออก demon หน่อย demon หน่อย demon หน่อยเดิน east มาเดิน east มาถ่าย east หน่อยถ่าย east หน่อยถ่าย east หน่อยถ่าย east ถ่าย east
มันโลแล้วมันโลแล้ว
ถ่ายเสา east มาถ่ายเสา east มาถ่ายเสาถ่ายเสาเอาให้ตายดิทีเดียวเองถ่ายเสาถ่ายเสามาถ่ายเสามาถ่ายเสามา regroup เสา regroup เสาถ่ายเสามาถ่ายเสามาเรื่อยถ่ายเสามาถ่ายเสามาลง choke มาลง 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 choke มารอรอรอผม fake ก่อนผม fake ก่อนโหไว้โหไว้รับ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 หน่อยเคาน์เตอร์ใน5 4 3เคาน์เตอร์น้อยมาเคาน์เตอร์น้อยมาตรงกุดรับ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 ลงเสามาลงเสามา regroup ลงเสามา regroup ฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยลงเสามา regroup ลงเสามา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 เรื่อยลงเสามาเรื่อยลงเสามาเรื่อยใครเล่นบุ้ยเล่นไปใครเล่นบุ้ยเล่นไปโหก่อนโหก่อนโหก่อน โหไว้โหไว้ตีข้างในเอาดิตัวเดียวเนี่ยไอ้ที่หลุดมาจากไหนนะคิวบิวคิวบิวรอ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 คิวบิวไว้รอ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 ลงเสาเวสมาเสาเวสมาเสาเวสมารับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยเสาเดิน west ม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 า engage north ใน5 4 3 engage north drop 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 ได้ป่ะเดินขึ้น north มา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 เดิน west มาเห็นภาพป่ะทาง west อะตัวเดียวตัวเดียวมาเอา west ก่อนเอา west ก่อนเอาเทียตัวเอาเทียตัวเอาเทียตัวเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มา space รอรออย่าเพิ่งขึ้นชก เดิน west มาเดิน west มา regroup ก่อน regroup ก่อน
มี
เสา west มาเสา west มา space ออกแล้วแล้ว demon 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 รับหน่อย demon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  รับหน่อยเดิน west มาก่อนเดิน west มาก่อนเดิน west มาก่อนเดิน west มาเดินขึ้น choke มาเดินขึ้น choke มาเดินขึ้น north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  มารอรอ engage south engage south ใน5 4 3 engage south drop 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 spread ออก spread ออกเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเราเล่น choke บนเราเล่น choke บนเราเล่น choke บน spread ออก spread ออก spread ดิ spread spread รับรับรับ demon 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 รับหน่อย demon รับหน่อย demon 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 spread ก่อนยืนอยู่ choke บนก่อนตีข้างในออกตีข้างในออกเรื่อยๆตีข้างในออกเรื่อยๆตีข้างในออกขาข้างหลังเราตัวเดียวเดิน north east มา north east มาเห็นไหมเปล่า north east มา north east มาเอาเทียตัวที่เอาเทียตัวเอาเทียตัวเอาเทียตัวเดิน east มาเดิน east มาทาง west spread หน่อยลงเสามาลงเสามาลงเสามาเดิน east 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 มา engage east ใน5 4 3 2 engage east drop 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 ได้ปะ north มาเดินขึ้น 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 north มาระวังระวัง spread ออก spread ออก spread ออก spread ไว้ spread ไว้ spread ไว้
demon demon demon
รับหน่อยรับหน่อยมันไปเปล่าเดิน north east ไปรับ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 หน่อยรับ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 หน่อย spread ออก spread ออก spread spread ไว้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 จี้พาหน่อยจี้พาหน่อยจี้พาหน่อยโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนรอรอรอ8 วิ8 วิรอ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 
จักมีจักมี
โหไว้โหไว้โหไว้รอรอ engage south engage south ใน5 4 3 engage south มา engage south มา engage south มา drop drop spread ออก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  spread ไว้ north east มา north east มา north east มา spread รับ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  demon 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 รับหน่อย เดินอีทมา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 เรากระจุกกันตลอดเลยวะเดินอีทมา regroup เดินอีทมา regroup เดินอีทมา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 เดินขึ้นนอนมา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 กีหน่อยกีหน่อยกีหน่อยรอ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  spread ออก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 รอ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 โหไว้โหไว้โหไว้รอรอ engage east ใน5 4 3 engage เสา engage เสาตัวเดียวตัวเดียวได้ป่ะรับรับด้วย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  spread ออก spread ออกโอ้โห damage ไม่ตายเลยว่ะ spread ออก spread ออก spread ออกตีข้างในออกเรื่อยๆตีข้างในออกเรื่อยๆ spread ออก spread ออกอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยตีออกตีออกตีไว้ตีไว้รอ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 รับรอรับรอรับเราเว้นหน่อยเราเว้นหน่อยเราเว้นหน่อยเดินเว้นมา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  engage west ใน5 4 3 engage west มาต้องกุด drop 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 เดินเว้นมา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 ดิเดินเว้นมาดิรับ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  fake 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 เดินเว้นมาเดินเว้นมา เดินเว้นมาอีกเดินเว้นมาอีกเดินเว้นมาอีกบุยเล่นไปบุยเล่นไปดิบุยเล่นไปเลย spread ออก spread ออก spread ไว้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  spread ออก spread ออกรอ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 โหไว้โหไว้ทางเขาระวังเดินขึ้นนอนมาอย่าขึ้นอย่าลงโชกอย่าลงโชกเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมารอรอ engage เสาใน5 4 2 engage เสา drop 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 พิกแคปพิกแคปพิกแคปสวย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  spread ออก spread ออก
จูนอตอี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 
รอรอรับรอรับมันไม่มีตัวรวบแล้วโหไว้โหไว้เอ้ยมันมีอยู่มาลงมา
รีบ
ข้ามันข้ามันข้ามันให้หมดข้ามันให้หมด
นี่มา10ตัวนี้มา
เออซ้ายเออซ้ายเทพ10เสา
คาคาคาอะไรคาอะไรคาอะไรคาหมดอะไรคาหมด
เคียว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  ง่ายง่าย
ข้ามันข้ามันข้ามัน หน้าหวานอีกตัวนึงหน้าหวานพักหน่อยพักหน่อย
ตรงนี้หน่อยขอตรงนี้หน่อย
นี่ยังไม่หลุดเข้าไปแล้ว คาหมดคาหมดคาหมดเก็บของนะ
โอปะ โอปะเสาโอปะเสา
ไม่ใช่มันเข้าเร็วจังวะ ข้ามมันให้หมดโอ้ยรอดหมดเลย
ตรงไหนแล้วอยู่ปิงนะครับ
ตรงนี้หน่อยเออซ้าย10เออซ้าย10